สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ พี่จ่าพาเพลินจะไปรีวิวห้องสปาโรงแรมปาล์มซิตี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ การเดินทางนะคะ จากถนนชัยพฤกษ์มุ่งหน้าไปถนนสามสี่ห้า โรงแรมจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ แต่เราจะไม่เข้าด้านหน้านะคะ เราจะพาไปด้านหลังค่ะ อุ๊ย เข้าด้านหลังด้วยนะคะ ราคาห้องสปานะคะ ชั่วคราว สามชั่วโมง เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ชิลมากค่ะ เรามาวนด้านในเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงในห้องนะคะ ในห้องจะแบ่งออกเป็นสามโซน โซนแรกขึ้นบันไดเล่นระดับค่ะ ถัดมานะคะเป็นเก้าอี้นั่งและเตียงนอนค่ะ และนี่คือบรรยากาศเตียงนอนนะคะ และนี่ค่ะ ไคลแม็กซ์เลยค่ะ เดียนขอแนะนำโซฟาหรรษาค่ะ อุ๊ย หลังโซฟาหรรษา มีกระจกด้วยนะคะ เรามาทดลองใช้โซฟาหรรษาดูค่ะ ไม่ว่าท่านจะนอนคว่ำหรือนอนหงาย โซฟาหรรษาจะทำให้ท่านตื่นเต้นแน่นอนค่ะ ดิฉันขอรับรอง แหม่ อยากจะมีไว้ที่บ้านสักอันเลยค่ะ มาดูห้องกันต่อนะคะ ปลายเตียงจะมีทีวีติดผนังและฉากกั้นค่ะ จะแบ่งเป็นโซนเลยค่ะ บรรยากาศภายในห้องน้ำนะคะ เปิดประตูออกมาจะเป็นกระจกพร้อมอ่างล้างหน้า ด้านซ้ายมือจะมีห้องอาบน้ำและสุขาค่ะ สำหรับโซนถัดมานะคะ พอเปิดประตูกระจกบานเลื่อน จะพบกับห้องอาบน้ำ มีอ่างจากุชชี่ และเก้าอี้นั่งอีกหนึ่งชุดค่ะ และโซนสุดท้ายจะเป็น outdoor ค่ะ ข้างบนเปิดโล่งและมีต้นไม้ประดับไว้แบบสวนเล็กๆค่ะ เผื่อใครอยากทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ หลังจากชมห้องจนทั่วแล้ว เรามาอาบน้ำกันค่ะ มาลงอ่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะคะ หลังจากอาบน้ำมาตัวเปียกค่ะ ขอเช็ดตัวหน่อยนะคะ โอ้ยบนเตียงอันนุ่มนวล เออ หนูพร้อมแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ่าพาเพลินค่ะ พบกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ